สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับ เอ่อรายการนะฮะ tfex กับทองคำนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้labhoonมีเอ่อตัวเลขสำคัญนะครับ ที่จะมาคุยกันกับเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับราคาทองคำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่นะฮะอ่ะเรียบร้อยดีนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห คืนนี้ทุ่มครึ่งนะครับ วันที่สามสิบเนี่ย น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันมีข่าวสำคัญสามอย่างนะครับ ที่ดูแล้วเอฟเฟกกับทองแน่ๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สองสาม วันนี้เนี่ยใครที่เอ่อเทรดทองคำกับพวกเราก็จะเห็นว่าช่วงนี้ทองก็ค่อนข้างจะพักตัวเนาะแต่คำถามคือพักตัวพอหรือยังนะครับ แล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยจะเป็นกระตุ้นราคาทองไปในทิศทางใดนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมีสามข่าวทุ่มครึ่งเฝ้าให้ดีนะครับเอ่อตัว จี ดี พี นะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับ ต้องบอกว่าเป็นดัชนีที่มีความสำคัญมากเนาะตามคำอธิบาย ซึ่งบ่งบอกถึงอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในปัจจุบัน คือครั้งก่อนเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คาดการณ์เนี่ยเขามองว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพนี้บ่งบอกอะไรเรา ถ้ามันออกมาตามคาดคือ actual จริงอ่ะทุ่มครึ่ง ถ้าออกมาตามคาดเนี่ยคือมันลดลงถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า จี ดี พี ลดลงแสดงว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่สู้ดีนะครับ จะเป็นปัจจัยบวกของทองคำอ่าปัจจัยแรกคือเป็นบวกนะ แสดงว่ามีโอกาสที่ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะลดลงได้ด้วยซ้ำนะครับอ่าซึ่งก็ต้องดูว่าเขาจะกระตุ้นไหม แต่ว่าเอาง่ายๆตีตีความตรงๆก่อนนะครับ ก็คือว่าถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีหรือแย่กว่าเนี่ยทองเป็นบวกนะครับสองนะครับ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเอ่อจะสะท้อนถึงค่าใช้จ่ายของรัฐบาลต่างๆ ที่จะมากขึ้น ถ้ามีผู้ว่างว่างงานมากขึ้นนะครับ ซึ่งเขา forecast มาเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกเช่นกัน ถ้าออกมาตามที่เขา forecast หรือมากกว่านะครับสองอันบวกแล้วนะ อันที่สามคือยอดขายบ้านสหรัฐที่รอปิดการขายนะครับ pending house sale นะครับ M month on month นะครับ ต้องบอกว่าสะท้อนถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย โอ้โห เราเห็น forecast แล้วแบบว่า โอ้โห เลยคือ ครั้งที่แล้วเนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นี่คือแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ คือแบบสะท้อนเลยว่ากำลังซื้อเนี่ยหดหายมาก ดังนั้นเนี่ยคนจะกังวลเศรษฐกิจถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับ ดังนั้นถ้าออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง หรือแย่กว่าทองคำเป็นบวกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอิง forecast ของเขาเนี่ยเราบ่งบอกได้เลยว่าสามตัวเลขนะครับเป็น positive กับทองคำดังนั้นนี่คืนนี้เฝ้าให้ดีนะครับ ทองคำพักมาเยอะ ถ้าดีดดีดอาจจะแรงนะครับ ได้ระยะในการทำกำไรกันเลยทีเดียวในฝั่งของขา long นะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่อยากจะไม่พลาดโอกาสนะครับ รับสัญญาณนะครับ อ่า อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นตอน คิว หนึ่ง เนาะซีรีส์ H นะครับ ในช่วงไตรมาสแรก ตอนนี้เราเล่นกันอยู่ซีรีส์ M เนาะนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ทางซ้ายมือได้เลยนะครับ มาเป็นครอบครัว labhoon กัน ก็คือว่าเราจะส่งแผนให้ทั้งเซ็ตห้าสิบนะครับแล้วก็ตัว Gold Future นะครับ ในช่วงกลางคืนและกลางวัน ซึ่งเพื่อนๆมีเวลาช่วงไหนก็สามารถเทรดได้ในช่วงที่เราพร้อมนะครับ แล้วก็ส่งกันทั้งวันอยู่แล้ว แล้วก็สามารถพูดคุยกับทีมงานนะครับ ของ labhoon ทีมอาจารย์ได้ทุกท่านเลยนะครับ เราก็อยู่กันยาวๆทุกวันนะครับ ในวันที่ตลาดเปิดเนาะนะครับ ยังไงฝากไว้นะครับ เราไปผ่านโบรกเกอร์นะครับ ที่เป็นพันธมิตรกัน ซึ่งหลักๆก็จะเป็นโบรกพายนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเรามี robot ทองด้วย ใครสนใจคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับ แต่ใครที่เทรดอยู่แล้ว อยากรับสัญญาณก็เรียนเชิญนะครับ รวมทั้งนะครับไม่พอนะครับ ทางโบรกเราเนี่ยน่ารักมากก็คือว่าให้ราคา ค่าสัญญานะครับ พิเศษนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษด้วยนะ ยังไงก็สนใจสแกน คิว อาร์ Code ไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าสนใจเปิดพอร์ต TFEX นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรายละเอียดให้ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ